สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กันนะคะเบิ้ลลงสามคลิปเลยนะอย่างที่พี่บอกหรือสี่คลิปนี้แหละกดตรงนี้นะคะเพื่อสตาร์ทการเล่น Roblox นะคะ นะคะเราจะไปเล่นกันเลยนะคะการกดกระโดดก็กดตรงนี้นะคะ เราจะไปกันเลย จะไปแบบว่าว่องๆนะคะมันจะได้นอกจากว่าพี่ต้องไปทำธุระกับครอบครัวนะคะ หรือว่าใครจะโดนลุยไปเลยก็ได้ใครไม่กลัวเลือดลดอ่ะ นี่เหมือนเรากับเขาเนี่ยจะเป็นแฝดกันเลยค่ะห้ามเดินตกร่องนะคะไม่งั้น เป็นไงเมื่อกี้เพื่อนเราเดินตกร่องไปแล้วนะคะมันก็เลยแบบว่ากลายเป็นเพราะว่ามันทะลุตัวได้นะคะมันก็เลยจะแบบว่า หล่นลงมาอยู่ตรงนู้นนะคะ คือพี่โคตรกลัวอันนี้เลยนะอ่ะอันนี้พี่เดาได้สีม่วง เพื่อนจะไปอันนี้อันนี้ ช่างมันเพื่อนไม่ไปเพื่อนไม่ฟังเลย เมื่อกี้เพื่อนเราสตาร์ทออกจากเกมนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะเพื่อนบักหรือเปล่า ว้ย บอกแล้วว่าอย่านะ ใครเคยเป็นกันมั่งว่าถ้าบอกว่าเราเรา เรามีเพื่อนเรามาสตาร์ทตรงนี้ใหม่เต็มเลยค่ะ มันก็จะคือการเป็นจุดเริ่มต้นนะคะมันก็จะเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเป็นการแบบว่าเริ่มต้นนะคะว่าเล่นถึงไหนถึงไหนแล้วนะคะเราสามารถไปเหยียบตรงนี้ได้แต่ห้ามเหยียบตรงนี้นะคะ สามารถเหยียบจนเลเซอร์เลเซอร์ได้นะคะถ้าใครไม่กลัวเลือดลดอ่ะ พวกเราเป็นคนความจำดีอ่ะเออ มันเพื่อนรอเราเนี่ยนะ ตกแหละทุกคนคือเราโคตรเกลียดแบบว่าเวลาแบบว่าเราตกเลย คืออีฉันน่ะ นี่ใครอยากเห็นหน้าไหมโอเคใครอยากเห็นหน้าเดี๋ยวจะเปิดหน้าให้ ฮัลโหลโอเค โอ๊ยอะไรกันเนี่ย คือประเด็นเราต้องหยุดคลิปก่อนบ๊ายบาย เอาเลยเพื่อนคนนี้มันตามติดเรามาได้ยังไงวะ คือเราต้องหยุดคลิปก่อนนะเพราะว่าเราเล่นไม่ได้อะ